สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ลูกหมูรีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมาโชว์พระให้ดูนะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นศรีโพธิสัตว์ จะสร้างโดยวัดดีหลวงนะครับ จังหวัดสงขลานะครับผมโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปลักษณ์กล่องภายนอกนะครับ สวยงามน่าเก็บสะสมมากเลยนะครับ โอเค เราไปดูข้างในกันดีกว่า ในก็จะมีปกนะครับ แล้วก็จะมีคาถาบูชาหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควาแล้วก็ว่าไปสามจบนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่บูชาหลวงปู่ทวดมาตลอดเลยนะครับ ก็พกติดตัวตลอดเวลาจะออกจากบ้านก็อาราธนาด้วยคาถาบทนี้นะครับนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควาเนี่ยนะครับ ไปไหนนี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไปดีมาดีโดยตลอดนะครับ ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ถือว่าเป็น บุญบารมีขององค์ หลวงปู่ทวดนะครับ โอเค มาดูข้างใน ข้างในก็จะมีใบรับรองให้เนาะ สำหรับ รุ่นนี้นะครับรายการที่ สิบสี่ ที่ผมได้มาก็ จะเป็น เนื้อบอลชุบทองนะครับ ออกแบบลายเส้นโดยอาจารย์อภินันท์บุษราคำวิสิทธิ์นะครับ ปฏิมากร สามดี จะเป็นอาจารย์ณรงค์ชัยอุ่นใจนะครับ ควบคุมการผลิตโดยลงหล่อระลึกนะครับ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าสุดยอดผลงานอีกแล้วนะครับ แล้วก็ผู้จะสร้างก็เป็นทีมงานพุทธศิลป์แดนใต้นะครับผม โอเคครับ เรามาดูองค์พระกันดีกว่านะครับ ก็เป็นองค์หลวงปู่ทวด แบบเต็มองค์นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามค่อนข้างจะ สวยงามเลยนะครับ อาจารย์อภินันท์บุษราคำวิสิทธิ์นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ สวยงามอลังการนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆซูมกันดูเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดแบบเต็มองค์นะครับ เป็นองค์ลอยขึ้นมาเลย รูปของพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธเจ้าอยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งองค์ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีในส่วนของครุฑอยู่สององค์นะครับ อยู่ด้านบน หลวงปู่ทวด ด้านข้างก็จะเป็นองค์นาคนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะละเอียดเลยทีเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเราหยิบมาดูให้เห็นกันชัดๆจะๆดีกว่านะครับ ซูมดูกันชัดๆนะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเนาะ อาจจะซูมเข้าซูมออกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามือผม ไม่นิ่งนะครับ โหมดไมโครก็เลย ค่อนข้างจะอันนี้นะครับ ตัว องค์พักหรือองค์หน้าของ หลวงปู่ทวดนี่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ รายละเอียดลวดลายอะไรนี่ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว คิดว่าช่วงนี้ใน ตามร้านนะครับ หรือตามแกลเลอรี่นี่น่าจะยังมีให้เช่าบูชากันอยู่นะครับ หลายๆที่ ถ้ายังไงมีตรงไหนที่ผมคิดว่ามีเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้กันแล้วกันนะครับ ว่าตรงไหนพอจะมีนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคราบสีคำๆนี่มันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะวันที่รับตัวองค์พระมานี่ก็ทองทั้งองค์นะครับ ถ้ารูปไม่สวยยังไงก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ พุทธศิลป์ที่น่าเก็บอีกองค์นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นศรีโพธิสัตว์นะครับ ถือว่าเป็นงานพุทธศิลป์ที่น่าเก็บนะครับ ที่น่าเก็บอีกหนึ่งชิ้นนะครับ สำหรับท่านใดก็สนใจก็ลองไป หาเช่าบูชากันได้นะครับ สวยนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียว รายละเอียดค่อนข้างจะละเอียดนะครับ